สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสำหรับเด็กๆกันค่ะ เมนูนี้เราให้ชื่อว่า เส้นสปาเกตตี้ผัดหน้าไข่ค่ะ มาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็หอมหัวใหญ่สับเอาลงมาผัดให้เขาหอมนะคะเราจะใส่เนื้อหมูเป็นหมูสไลด์นะคะ แล้วก็หั่นชิ้นเล็กค่ะลงมาคลุกเคล้าผัดเขาให้เข้ากันแล้วเราจะเติมด้วยซอสหอยลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที เราถึงจะเอาเส้นหมี่หรือว่าเส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาลงมาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะพอทำส่วนนี้เสร็จเราจะเติมด้วยมุนหยอดน้ำเชื่อมภาษาเกาหลีเรียกว่ามุนหยอดนะคะเป็นน้ำเชื่อม หรือว่าใครจะเอาน้ำตาลทรายลงไปก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วเราก็มาเติมในส่วนของซีอิ๊วขาวนะคะหรือว่าใครจะใส่เป็นชินคันจังของเกาหลีก็ได้นะคะทุกคนคะค่อยๆคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน เพราะว่าถ้าทำแรงเกินไปก็ทำให้เส้นสปาเกตตี้ของเราขาดได้นะคะพอเราคลุกเคล้าเครื่องให้เขาเข้ากันได้รสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาผัดไข่นะคะ ไข่ก็ผัดลงไปในกระทะเดียวกันเลยค่ะ ยีไข่ให้เขาพอสุกแล้วก็เอาเส้นหมี่ที่ร้อนๆเอามาโปะอีกทีค่ะ เขาจะได้สุกให้ทั่วถึงนะคะทุกคนคะแล้วก็ผัดให้ไข่เขาสุกเรียบร้อยดีเราถึงจะมาเติมในส่วนของผักกุยช่ายนะคะ ผักกุยช่ายเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วผักกุยช่ายนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทุกคนคะพอไข่สุกเรียบร้อยแล้วเราจะเติมซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยค่ะ เพราะว่าซีอิ๊วดำหวานเขาจะมีความหอมในตัวค่ะ แต่ถ้าใส่เยอะจนเกินไปก็อาจจะขมได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่กุ้ยช่ายลงไปนะคะ แล้วก็พระเอกของเราเติมอันดับสุดท้ายคือ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาเพิ่มความหอม เพิ่มรสชาติให้กับข้าวอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมจัดจานเลยค่ะ ไข่แล้วเราก็เตรียมทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะพร้อมจะตักเสิร์ฟค่ะ วันนี้ทำให้เด็กๆเขาได้ทานกันค่ะ ไข่ดาวเราใกล้จะสุกแล้วค่ะ ขอกลับด้านนิดนึง เพราะว่าข้างหน้าข้างหลังถ้าสุกพอดีนะคะทุกคนคะ แล้วตรงกลางของไข่แดงให้มีเยิ้มๆนิดนึง จะได้อร่อยค่ะ เด็กๆเขาชอบทานแบบนี้กันค่ะ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณค่ะ